ผู้กำกับสภ.บางแม่นางติดโควิดหลังฉีดวัคซีนไปแล้ว4เข็มทั้งซิโนแวคและซิโนฟาร์มเมื่อวันที่ 4 กันยายน พันตำรวจโททัศพงศ์ คงทัพได้ทำหนังสือรายงานแจ้งเมื่อวันที่ 3 กันยายนไปยังพลตำรวจตรีไพศาล วงศ์วัชระมงคลเพื่อเรียนแจ้งให้ทราบว่าพันตำรวจเอกศักดิ์ชัย เกตโกมลมีอาการไข้ไม่สบายจึงได้ไปตรวจหาเชื้อโควิด -19 ผลตรวจยืนยันเป็นบวกและได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจโดยพบว่าพันตำรวจเอกศักดิ์ชัยได้รับการฉีดวัคซีนซิโนแวคครบทั้ง2เข็มและฉีดกระตุ้นด้วยซิโนฟาร์มอีก2เข็มรวม4เข็มแต่ก็ยังติดโควิด